วิสั้นคันไม่ผมมา
เฮ้ยระวังทำดีๆทำไมมันใส่อย่างนั้นนะ เฮ้ยโมต้า
มันน่ารักแต่มันน่ารักแต่ น่ารักมากเลย รู้บน
ยังอ่ะ
แม่ ก็ฟังเพลง
ต้าไม่เห็นพูดเลย ไม่เห็นพูดเหมือนตอนเล่นกับน้องดิวเลย
ฮะ
พี่เดียวไม่เห็นพูดเลยน้องดิวดูดิดิวไปเล่นกันแบบเดียวกับพี่เดียวดิ
ไม่เอาหนูไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น
โอ้ย ไม่พูดเหมือนดูดายได้ไหม
พูดได้พูดก็ดี
มาดิ
อืม
โอ้ย โอ้ กูกูกูไม่น่าเล่นเลยเกมเกมเกมดูด
เลยเลยเลยหลอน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 
ไม่น่าเล่นเลยว่ะ ไม่น่าเล่นเลย
ก็จะมัน
ลืมเปิดเสียง
ใช่ไม่ได้
พี่
แม่แบบแม่เหลือเท่าไหร่
โอ้ชะดาบเอาแค่นี้ก็พอเว้ย
น้องไปว่าแบบแม่มันเยอะ
What the freak โอ้ พี่ อย่าห้ามฆ่ากูอย่านะอย่านะอย่า เกมเกมเกมนี่ตัดคลิป อย่า อย่าเว้ยอย่า นี่นี่
มันหอมมันจะตกมาแล้ว บาดมากไปมา
ดิวอย่าถีบใส่ฉัน มันปวดหลัง
ต้องมันปวด มันจะมาปวดหลัง วันนี้นะทุกคนแบบจะเอา
โอ้ยภาพมันก็
เอาไม่ได้
ยี
ยังไม่ทำได้
เฮ้ย โอ้ใครมาเอาภาพนี้มาเกมเกม โอ้ my god เกม นี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เกมแล้วเกม เกมแล้วเกม
อ้าวทำไม
เกม เกมเกมเกมโอโอ มีภาพจอกูใหญ่ขนาดนี้ว้าฮ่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 ากูกูไม่ได้เล่นเลย โอ้ หาเรื่อง มา โอ้ย เกม this game ดูดดูดดูดเกม พี่ โอ้ แมน
อย่าไปกดไอ้นี่มั่วสิ
โอ้แมนโอ้ ว้าวดูด นี่หลอกกูเหรอเนี่ยทำไมมันเป็นร้านขายเสื้อฟรี ไม่นะท่านผู้ชม เดี๋ยว
เฮ้ยจริงเหรอไหนพี่จะกดตรงไหนอ่ะ
กูลืม กูลืม
พี่จะกดตรงไหนอ่ะ
กูว่า ของฟรีกูซื้อ <laughs> ซื้อชุดใหม่ นึบ ซื้อชุด
น้องขอมั่งนี่
เอาชุดต่ออะไรอีกแล้วก็ใส่เสื้อ มา โอ้โห มันเท่ละ
พี่กดตรงไหนอ่ะ
กู เฮ้
พี่จะกดตรงไหนอ่ะ
ชาเท่ครับ โอ้โหดูชุด
เฮ้ย
เกมเกมเกม
ปะปะปะ
ใส่ท่ากระโดดด้วย
นี่หนูได้วัวเจ้าวัวแล้ว
ลงเลย
วัวเธอมันน่าไข่ละไข่
นึกกูกระโดดยังไง
หนูมีเงินหนูมี หนูมี Robux อยู่สิบ Robux มาดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีสิบ Robux หนูสามารถซื้ออันนี้ได้ สิบ Robux สิบ Robux จะทำอะไรดีนะสิบ Robux สิบ Robux
พอ พอ